บ่ได้ตั้ง
เออ ถ่ายพอจับโซ่
ใส่ใส่แม่พี่น้อง
ครับโลกวัวครับ
อุ้ย สุดยอด โอ้มาพอเดิมนะครับครับเสียงอีสานนะครับมื้อนี้อยู่เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอ้ยดอกไม้งามเนาะ โอ้ย เหงาเด้พี่น้อง ฝ่ายไปใส่นอนนี่ โอ้ย เอ้า เสียงนกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้สนใจอยู่เด้อนี่ เอาหนูว่าจ้าวันนี้ไหม ไป ไป เอ้า มาดีท่านผู้ชมแล้วครับ
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับคิดฮอดคิดถึงนะครับพี่น้องอ่าติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืม
ครับ
Subscribe
แม่
กดติดตามนำพี่น้องครับ
ครับ
เอาละครับ ได้โอกาสได้โอกาส
เห็นไป
เมียประมาณนั้น
วาย นิสัย
มีเมียเที่ยว
เอาตัวหนึ่งเด้อ
อืม แต่เพื่อละตัว
เอาตัวนี้
น่าสนใจป่ะพี่น้อง
เอาตัวนี้ไงนี่ครับ
เอาหนูบ่จ้า
อยากหูเหลือเกินว่าป้ายแบบนี้มันเกี่ยวกับอย่าง
ก็สิเลี้ยงหนูจ้ะ
เลี้ยงหนูอ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผม ก็เลยว่าเออน่าศึกษาน่าติดตาม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้เฮาอยู่อำเภอเสลภูมิ
เสลภูมิ
เฮามาพักที่รีสอร์ท
เรือนแก้ว
เรือนแก้วรีสอร์ทนะครับพอดีเจ้าของรีสอร์ทรู้สึกว่า
ครับผม อ่า
อ่าเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันผู้หนึ่งเฮ็ดรีสอร์ท
หรือเป็นเจ้าของ เอ่อกิจการเดียวกันจังกระถามเพิ่นเฮาได้ยินแค่ข่าวๆมานะครับ
เดี๋ยวคอยไปถามเพิ่น อ่าครับผม จ้ะ
มื้อนี้ก็เลยสิมาเจาะเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านบ่เนาะ
อืมกสิ
ทางเขา
เอ้า ผู้ใดผู้ใดอยู่ข้างหลังนั่นเดี๋ยว
อย่างนี้
ผู้ใดคือยังไม่ยัง
ดูรถ
อ้าวสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปอยฝ้าย
โอ้แนะนำตัวหนะครับผู้ใดนอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผมเจ้าของเรือนแก้วรีสอร์ท
อ้าว
เฮ้ย
กำลังเว้าอยู่บางหัน
เกียบเป็น เกียบเป็นเว้าหลายกว่านี้
เออเยี่ยมเป็นเว้าพื้น
เอ้ยเกียบเป็นเว้าพื้น
อุ้ยห้องพักสะอาดสะอ้านใหญ่โตเนาะ
เออ
ไวไฟเข้าไปนี่ปึ๊บเร็วปลืดปลืดเลยสุดยอด
พูดนะ พี่ธรรมศาสตร์บอกไว้มันพี่ธรรมศาสตร์บอกพี่ต่อย กะสะอาดสะอานถึงมาฮอดพอดีก็เลยมาพอ
จ้า จ้า
ครับ
เอ่อแนะนำชื่อแน่อาจารย์
เออ
ครับผมชื่อนพงศ์ครับชื่อเอฟครับ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
อืม โอ้ยน่าได้พ่อคุณครูแล้ว
แล้วก็ มีธุรกิจเสริม
อ่
ก็
อืม
า
คือเปิดรีสอร์ทให้คนมาพัก
อืมอืม
ครับผม
อันนี้พ่อพ่อเกษียณมาแล้วเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดฟาร์ม
อืม
โอ
หนู ค้รับฟาร์มหนูนา
อืมพ่อ อ๋ออีพ่อก็เป็นครูคือกันบ่ครับ
ครับ ครับเกษียณได้เจ็ดปีแล้วครับ
โอ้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 
อันนี้ก็เริ่มเฮ็ดได้ประมาณปีกว่าๆ
อืม
ฟาร์มหนูนา
โอ้ ปีกว่าๆ
อืม
เอาละครับไปเบิ้งเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวจะถามกันไปน้ำเบิ้งกันไปน้ำพี่น้อง
ครับผม
ครับครับเชิญครับเข้าทางนี้ครับ
ได้ละ
เรียลิตี้เลยครับไป โอ้มีการกลับหลังหันอีก
เนี่ย
มาแล้วมาแล้วไปข้างใน
มาแล้วครับ อาจารย์เราใจดีดีแล้วค่ะเบิ่ง
อุ้ยเพีย
ฮะ
โอ้ยประกาศหิน
เนี่ย ฮะ
เนี่ย
โอ้นี่บ่มันมันที่ปลูกมันบ่
บัวบัวคนละพันอันนั้นผักกาดหินไง
เพิ่นท่านได้แย่งมั้ง
อันนี้หินน้อย
ท่านได้ใหญ่
เออบักฮุ่งก็มีบักพริกก็มี ว้ายใส่ละหนูอยู่ใส่ละ
เย้
อ๋อ
อันนั้นมันหมูหมูหน้าเลยหมูทองขาวตัวยังไง
เนี่ยเพิ่นเลี้ยงหนูหยังเนี่ยอยากฮู้
ทุเรียนในเข่งครับนี่
อ๋อทุเรียน
ทุเรียนในเข่งครับ
สภาพเพิ่นได้เป็นครูเนาะ
เป็นหยัง
เพิ่นปลูกทุเรียน
ตัวอ่างสัน
มันเป็นผู้หรอก
เอาเลี้ยนเด้ทุเรียน
โอ้ สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ
นี่คุณพ่อเจ้าของฟาร์มแม่นบ่เนาะพ่อ
แม่นครับ
โอ้นี่นี่
ครับผมนี่หลังจากเกษียณมาเจ๊จักปีแล้วครับพ่อ
เกษียณได้เบิดหกปีละ
หกปีแล้ว
หกปีแล้วอืม
ครับ
มันนี้มันเขากันว่ามันอย่างไรแบบเขาเขาต้องหาแนวเฮ็ดจังซี่บ่พ่อ
มันมันอยู่ซื่อๆมันเหงาแหม
แม่นแม่นครับอยู่ซื่อ
อืมอืม
อ่า
มันเหงา
อยู่ซื่อเบิ่งแต่ทีวีอ่าน
เออ
อืม
ทีวีเบิ่งไอ้อ่านหนังสือพิมพ์แม่นบ่
ครับ
มันบ่ได้เด้มันมีมัน
อืม
สิสมองนี่มัน
อย่า
เอ
สิไปทั่วทีปทั่ว
อย่า
อ
แดนนี่
อย่าว่าแต่อีพ่อ
เออ
เออ
พวกผมก็เหงา
แม่นบัดทีนี้ก็เลย
อีพ่อเลยมาเอาหนูเลยบ่ครับ
เลยหาแนวเฮ็ด
เอาหนูเอาหนูเอาหนู เล่นกับหนูเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ก็เลยมาเล่นกับหนูบัดนี้
อ๋อครับ
บ่บ่แม่นหนูปากแดงเด้
นั่น
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า เอา
หนูนาหนูนาหนูพุก
หนูอ๋อหนูหน้าหนูพุก
ปาดปาดยายสอนยายสอน
ที่ ยังบ่ทันเห็นอยู่
พูดอ่ะ
อหย่างเนี่ย
บ่แม่นหม่องร้านขายทอดวัสดุก่อสร้างเลย
อันนี้ อันนี้อันนี้
ว่าแม่นขายทอแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้คอกคอกหนูพ่อพันธุ์เอาไว้ตะเพาะให้มันออกลูกมา
โอ้
ปา
อื
ดพ่อเฮ็ดแบบมาตรฐานนี่ตัวนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีพ่อเลี้ยงหนูหยังแน่พ่อ
หนูหนูพุกครับ
หนูพุกโอ
หนูผู้บ้านเฮานี่บ่
้หนูพุก
พุกบ้านเฮานี่ล่ะหนูพุกบ้านเฮา
โอ้
อ๋อ
เอาเอาเอา
เขาเอิ้นว่า
หาไปไปอีพ่อพาเบิ่ง
เห็นบ่ มันเป็นแบบใหม่เนาะ
นี่ครับพ่อพาพ่อเนี่ยแล้วพ่อเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตครับ
เปิดอ่ะโอ้ยมีห้อดโทรทัศน์เอาไว้ถ้าเบิ่งมวย
โอ โอ้ย
เบิ่งไว้แล้ว
นี่แล้ว
นี่แล้ว
นี่
ย่ามย่ามมันก็เปิดให้หนูฟังนำ
อืม
เปิดให้หนูฟังนำบ่พ่อ
เปิดเปิดเพลงอันมันต้องถอนบ่พ่อ
แม่น บ่
โอ้ยหนูสิวิน
เฮาอยากเบิ่งหยัง
<laughs> เอาเอา
เปิดเบิ่งมันก็อยู่ในห้องนี่ให้มันดึงบ่ให้มัน
เอ่อ
อันนี้ออกแบบเองบ่พ่อ
อัน
นี่
โอ้ไปไปเบิ่งเขามาเนาะ
เบิ่งงานมานะ
เบิ่ง
อืมอืม
คือกัน
งานมาเนี่ยไปซื้อพ่อพันธุ์มาทีแรกก็ก็บ่มีพ่อพันธุ์แม่นบ่ล่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่มี
เอ
ครับ
อ
แต่ที่นี่ก็ไปซื้อมามาหัดเลี้ยง
คันหาน้ำทงน้ำทามันบ่คือที่เฮาไปซื้อมาบ่
ถามเขา มันบ่ลึงมันกัดลูกไป
โอ้
ออกลูกมามันกัดลูก
บ่ยอมเลี้ยงลูก
เออมันก็ต่างกันอยู่เด้
มันบ่เลี้ยงลูกมันแคะ
คือไก่ป่ากับไก่บ้านเด้
คือ มันมันเครียดมันเครียดมันบ่คือ
อืมอืมอืม
มันเครียดอันนี้มันสิคุ้นมือกว่าบ่พ่อ
กันเด้ แม่นครับ
อุ้ย
นั่นนั่น
อุ้ยอืมยาย
ห้องสิแล้วบ่
ปาด
ใช่เลย
ตัวบักใหญ่นึง
อู้เนาะอันนี้พ่อพันธุ์บ่พ่อ
อันอันนี้พ่อพันธุ์มันครับ
อืม อันสองตัวนี่เมียเขาบ่เนี่ย
เมียเมียเพิ่น
โอ้
ว้าย
อุ้ย อันนี้พ่อพันธุ์เขา
งาน
โอ้ยตั้งชื่อบ่พ่อ
บ่ครับบ่
อ่
อ๋อบ่ได้ตั้
มีซื้อ
าโอ
ง อ้
รูปได้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปนาย
ืม ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
รูปทั้งหลังเลยครับ
รูปหลังเด้อ
จับนี่ก็ได้
<laughs> ไป
จับจับเลยจับ
มันสิรุดได้หรอ
อย่าปล่อยมันน่ะ
อย่าปล่อยไม่เลยอยู่
อันนี้พ่อหนูพ่อหนูนี่
มึงอย่ากลับหลังหันนะลูก
พ่อพันธุ์นะครับโอ้สุดยอด
จับไว้ได้สิเอาอีก
จับไว้ครับจับไว้
ทำไมครับ
จับอย่าจับเข้าไปลึก
ครับพ่อ โอ้ยจะจับเขาไปเลิก
จับรูปหลังมัน รูปหลังมันนี่
โอ้ยใหญ่เขาเครียด
ครับ
อ๋อเขาเครียดโอ้เนาะ
เครียด มันไม่กัดนะ
พี่ลองเอานิ้วไปแย่ดูสิ
มันไม่กัดหรอกขี้ขามนี่แหละมันกำลังจะกัด
<laughs> อ่าไป
พอ เร็วไปพอเร็วไปพอ
<laughs>
นี่
สองตัว
นี่ครูคนตัวเมีย้
โอ
โอ้อันนี้ตัวเมีย
ผู้คนตัวแม่
อันนี้ตัวเมีย
ปาด
เอาพอจับ
อันนี้ตัวเถิก
เออ
บ่ได้ตั้ง
ไอ้พอจับโซ่
ใส่ใส่แม่พี่น้อง
ครับโลครัวครับ
อุ้ย สุดยอด
สุดยอดอีหลีป้าด
อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอเป็นภาพนิ่งน้ำอีพ่อ
อุ้ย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  ตัวผู้บ่พ่อนี่
อันนี้ตัวผู้โลโลหกขีดครับ
ตัวผู้บ่ใหญ่
แมน
ตัวเมียน้อย
สองสองโลก็มี
อันนี้ล่ะ
ครับก็ดีครับ
โอ้พระเอกพระเอก
พี่จับไปหน่อย ตรงนี้เลยนะ
มา ขายบัตร
โอ้อ้าว
ในห้องเลยบ่ยัง
ป้า
ได้เลยครับ
โอ้ย
ผมขอภาพนิ่งแน่มั้งหันอ้าวไฟ
ให้ให้ผม
ยกยกขึ้นนะพ่อ
อ๋อครับครับเอาโอเค
เออ
โอเคโอเคเอาจับพุ่นละตัวปล่อยไฟเขา
เอออ่า
ไฟวางหางขาดนะ
อ่า
จับเอาแล้วเจ้าอย่ามันหลุดเด้อ
สวยงามโอเคครับ
แล้วพอ
ครับ
ลึงเลย ยังอย่างมันเจ็บ ป้าตัว วันนี้มันมีมีแบบอนุบาลบ่อนุบาลบ่พอมันแยกกันจังได
ย่างไปทางคุณ
หลังจากผสมพันธุ์บ่
ไปไปอีกว่า
นี่มาเบิ่งออกลูกไม้ก่อนนี่เบิ่งออก
เออเบิ่งออกลูกไหมเบิ่งออกลูกไหม
ออกลูกไม้ก่อน
อันนี้มันออกมาว่านนี่
นี่
เปิดไฟนำบ่โอ
ตรงหูบอบอเขาเด้อ
้ มีไฟสาย
มืดเพราะว่า
เออ
ให้เล็กหน่อยก็อยู่มืดๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม นี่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 
จังไดย้ายรูดลงมาบ่ ไฟสาย
ไปสายอยู่ถึง
โอ้นี่เอาของผมก็ได้
เออฮะ
เออ
มายาย
เออ
เอาเห็นให้อันเดียวกันบ่กับของเฮา
คือกันแต่ว่ามันจำหน้าตัวบ่ได้มั้ยเนี่ย
เฮ้ยห้อง
อืม
อย่าอย่าโชว์โชว์โชว์นาย
อ่าโชว์โชว์นะ
ข้างหนึ่งลูกโอ้ยแลนเหยียบ
นายลูกนี่
ใช่ใช่ใช่
ลูกปีนท้องเบิด
โอ
อืม
เห็นลูกว่าลูก้มันมัน
ย นั่น
แม่นครับ
โอ้ยเขาห่างเขาห่วงอยู่เด้อเขาห่วงอยู่เด้อเออ
หวงลูกตัว ไก่บ่ได้
ห่วงตัวเนาะ
พูดน่ะเอาไฟลงไปอีกเนี่ยเพื่อนเออเออเนี่ย
เอาเดี๋ยวลูกเขาโอ้มันห่วงห่ว้งเนาะ
โอ โอ้จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวออกไปแล้วลูกโอ้ย
จ้า ครูครูปกป้อง
อุ้ยออกอุ้ย
แม่นมึงสิปกป้องลูกหรือมึงสิเหยียบลูกมึง
เนี่ยอ๋อนี่เพิ่งออกลูก
เออเพิ่งออกลูกมันออกเที่ยวนึงจักตัวนี่พ่อ
ไอ้ตั้งแต่สองตัวฮอดสิบสิบกว่าตัว
สองถึงสิบโอ้ยเหยียบลูก
ตัวเมีย
ไปเอาออกมาไหมเอาออกมาพอแล้วพอแล้วครับเขา
เหยียบลูกเออมันเหยียบลูก เอาละครับเหยียบมันเหยียบลูกมันมันตื่นมันตื่น
เขาห่วงลูกเขา
สัญชาตญาณเนาะ
ยอดเลยความความเป็นแม่
โอ้โหสุดยอด
เวลาออกหลายๆเลยบ้านนี้
เออ
อืม
ผมก็สิร่วมเอาโตมันออก
ครับ
วันที่หนึ่งของวันที่สิบมันใกล้เคียงกันอาทิตย์หนึ่งก็ไปออกเอาไปร่วมกันไว้
ครับ
ไปเบิ่งของนั่น
อืม ไป
เออมันพอที่ได้ใช้
โอ้เออมามาเด้อเดี๋ยว
โอ
ผมขออ้นุญาตกำลังหัน อ่ะ อ่ะ อุ๊
เออ
โอ้นี่
ถ้ามันเกิดอาการเครียดนี่มันสิกัดลูก
เรียกกันลูก
นะ
โอ้
วิธีบ่ให้มันกัดลูกก็มี
อย่าเฮ็ดให้เขาเครียด
อยาก
หลายวิธี
โอ้
จังไดเดี๋ยวเราจะบอก
หนึ่งวิธีที่หนึ่งก็เลี้ยงให้มันจับคู่กันแต่น้อยๆเออ
นี่ เวลามันเครียดเวลามันเครียดมันสิกัดลูกทำลายลูก
เวลาเวลาไอ้แก่
แก้ปัญหา
บ่ให้หนูกัดลูกนะ
ครับ
หนึ่งตั้งเอาเข้าคู่ตั้งแต่สองเดือนสามเดือน
อืม
มันก็สิลึงกัน
อืม
เวลาออกมามันก็สิเลี้ยงลูกอยู่นำกันแบบนี้
อืม
ลีลีโทรศัพท์ลง
โอ
เออๆนี่เป็นเป็นความรู้เลยสำหรับผู้ที่กำลังเลี้ยงอยู่นำ
้ หูนิสัยมันเด้
กำลังสิเลี้ยงนำอ๋อ
ต้องรู้นิสัยเด้ มันก็บ่แม่นแนวง่ายปานใดเด้ใส่ใจเติบ
อือๆๆๆ โอ้ยากเติบเด้
วิธีที่สองนี่คือ
ใส่ใจนี่ๆๆต่อเลยพ่อ
คอกคอกจะให้สกปรก
โอ
อืม
คอกให้มันสะอาด
้
ถ้าคอกสกปรกแล้วมันสิหงุดหงิด
เครียดอีกแล้วอืม
เอ้า
เครียด
ในความคิดเฮาว่าหนูมันอยู่กับหม่องสกปรกเนาะอยู่
เออ
ครับ
น้ำปลาน้ำดงน้ำ
ครับแม่
เออ
แต่ในป่าในดงอะสะอาดเด้
ถูกต้อง
แม่ ครับ
เออ
ที่ที่พวกสกปรกน่ะมันอยู่ในพวน
ขยะ
ครับ
เออ
อีกอีก
อยู่ใน
อันนี้อันนี้
พันหนึ่ง
อยู่ในเมืองหลวงพู้น
ไฟฉายฉายอันนี้คือ หนูรุ่นที่เอาออกมาออก
ปลาโอ้คัดออกมา
โอ้
ออกนมคัดออกมาแล้ว
หรอพ่อนี่
หลังจากที่ว่าเป็นน้อยๆน่ะบ่ครับ
แต่ หลังจากสี่สิบมื้อ
อืมสี่สิบวัน
มันมันสิท้องอยู่ประมาณสามสามสิบมื้อ
อืม
เปิดประเภท
<laughs> เดี๋ยว
มันก็ละอัน
<chuckles>
โอ้ย โอ้เนี่ยเขาคัดออกมาแล้ว
เอาออกมาแล้วครับ
อืม นี่ครับ
เอาออกมาเลี้ยงขุนนี่เขาเอิ้นว่าเอาออกหนูขุน
อืม
โอ้เฮ็ดท่อซอดกันบ่พ่อนี่
เฮ็ดทอซอดใส่กัน
โอ
ทุกท่อไหมทุกท่อไหมหรือเป็น
้
จอจอจอหู้ครับ
คู่
โอ้นี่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 เนี่ยเนี่ย
จอหู้ครับ
โอ้เป็นเป็นบ้านคู่คอนโดคู่
แม่คอนโดคู
เชื่อมกันเลย
วันนี้น้ำมันกินใส่พ่อมันแล้วกินน้ำกันพี่บ่
เพราะว่า น้ำก็ไม่กินน้ำกัน
ระบบ
เวลานี่อันนี้เป็นโรงครัว
ลงครัว
อืม
กินข้าวกินน้ำกินแล้วไปนอนพุ่น
ข้าวกินน้ำไปนอนพุ่นว้า หูจักเนาะ
<laughs> เอ
เออ
โอ้ย
อ
แต่เวลาทำความสะอาดมันก็ง่าย
อืมอืมอืม
โอ
เขาก็ไล่ไปจะพุ่น้เขาก็ทำความสะอาดทั้งนี้
บ่แม่นให้อยู่นำกันบ่ให้อยู่นำกันมันมานอนพี่
ครับ ไปนอนพุ่น
กิจกรรมมันอยู่พี่ร่วม
กิน
แม่น
กัน
กินข้าวกินน้ำอยู่นี่
กินข้าวกินน้ำอยู่นี่
กินข้าวเปียกนี่บ่พ่อ
กินข้าวเปียกผสมอาหารหมู
อืมนี่นี่
ครับ
อืม
ไปเลย
มันมันนี่น้ำห้องให้มือละเท่าเอ่ยต้อง
ไอ้
น้ำขังบ่พ่อ
น้ำใส่ผมใส่ถังสิไหมครับ
โอ้
แบบ
เบิ่ง
โอ้
นี้มัน
เบิ่งระบบ
โอ้โอ้
มีสายยางทรงเป็นเขามาเป็นเป็นจุกจุกคือหมูนี่ไหม
น้ำ โอ
อืมโอ้จุกเวลาเวลามันไปถึงน้ำมันสิไหล
จุก้น้ำมันก็สิมัน เออ มันจะไปคือคือหมูจุกหมูนี่ไหม
ยิ ดๆๆๆเออ
เอาว่าจังเราครับมันหิวมันสิไปเองบ่
มันไปเองหมูนี่มันเป็นสัตว์ที่ชอบสงสัย
มันมากินเองโอ้ นี่นี่
มันจะไปแคะหันแคะนี่เออ
สงสัย เอาละครับ ผมล่ะเข้าใจว่าเอาน้ำใส่ขังไว้
เออ
มันนี่พ่อพ่อเราเฮ็ดให้ว่าคันตัวใดมันอยาก
เออ
มันสิมาเรียกจุกอยู่พ่อ
แม่น
ว้ายมาสั่งว่าแท้
อืม
มันก็สิมาดูด
เป็นยังวะ
เอาเอาเอา
จุกน้ำ
หนูขี้สงสัยแล้ววะ
หนูขี้สงสัยโอ
มันเป็นตัวขี้ส้งสัยมันก็สิมา
พอแต่เอาตีนมาเคลียร์มาหยังก็
กดน้ำ ว่ามันจะมาเคลียร์นี่แล้วนี่มันจะ
น้ำไหล เออ
บัดนี้น้ำก็ไหล
เอาปากมากัดนี่
โอ้ น้ำกันไร
น้ำมันก็ไหลออกมา
บ้านนี้ตัวนึงกินมันก็สิไปบอกกัน
เออ
ตัวตัวใดหิวมันก็
มองนี่ได้มองนี่ได้มีน้ำมาเลย
เออมันก็สิเรียนรู้
มองนี้มีน้ำเลี้ยงลูก
อืม
ผมเพิ่งฮู้เลย
เออ
อืม
คือกัน
เออตายตายตาย
ไป ไปใส่ที่มัน
โอ้อีพ่อศึกษาละเอียดครับ
มาร่วมตัวกันนี่นี่
โอ้ยใส่กำลังงามอืม
นี่ไอ้
ฝ่ายยาตัวนี้นี่
ที่บ่อยมันกัดลูกคือคัดเอารุ่นนี้แล้วอยู่นำกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เขานิยมเลี้ยงไอ้ตัวผู้ตัวผู้หนึ่งตัวตัวตัวเมียสอง
อืม
แต่ธรรมดาแล้ว
สวิงกิ้ง
ตัวผู้หนึ่งนี่สิอยู่กับตัวเมียได้บ่เกินสี่ตัว
มีแต่แนวเดียวโอ้ยวิชาการนี่มีแต่สวิงจริง
ถ้าเกินสี่ตัวนี่มันสิมันสิฆ่าลอยตายเลยเด้
กระจ้า จักแล้ว โอ้
เออ
มันได้เมียหลายบ่ได้บ่เกินสี่เด้
นั่น
แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่คือคนเด้
มันสิลอย
เจ้
สิลอยคน
เอ้มันคือคนนี่พ่อครับมันคือคนเด้อ
คนหลายเท่าไรก็ได้
คนหลายตัวใดก็ได้
ในใจวะเนาะ
ในใจอยากได้
ในใจ
ในความรู้สึกกับเอ็ดบ่ได้
สอง
ว้า
โอ้
ป้าพ่อนี่มันบ่หน่อย
แล้วแล้ว เฉพาะนอกจากเอ่อข้าวเปลือกกับอาหารหมูแล้วมีหยังอีกให้เขากิน
ครับ เอาหญ้าหญ้าหญ้าหวานอิสราเอลกับหญ้าเนเปียครับ
โอ้เห็นพ่อปลูกไว้
นาน
ครับ
ไปเบิ่งเลย
ไปเบิ่งหญ้าวะ
ไปเบิ่งหญ้าไป
อ่าผม
ไปอีพ่อ
ไปเบิ้ง
พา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 ไปเนี่ยพ่อ
สวัสดีครับ
เคยเคยอยู่จ้า
ไปเบิ่งเคยสอนเคยจะกินหญ้าค่า
แมนกินกับฝ่ายนั่นล่ะ
เพื่อนจ้า
อืม เราบ่จอยจ้า
ไม่ว่าอาหารกับลูก
อะไรอะไร
เนี่ยที่ผู้ถามก็ยังถามเนาะ
นี่หญ้าอิสราเอล
โอ้นี่หญ้าหวานครับ
โอ้หญ้าหวาน
หญ้าหวานคนก็กินได้เด้
โอ้นี่บ่
หญ้าหวานอิสราเอล
แม่น อิสราเอล
โอ
ขายขายพันธุ์มันขายเป็นล่ำบ่
้
ปอกเอาข้าวโพดคือข้าวโพดอ่อนนี่ไหม
พอ
โอ้
ผัดผัดแซ่บเด้หวาน
บานบานเขากินส่วนไหนของหนูอ่ะหนูเขากินส่วนไหน
กวางกวางเอาเกี๊ยวอยู่หั่นไหมไอ้แน่กวาง
เออเออ
ก้านบ่
เกี๊ยวไหม โอ้เขาจะกินก้านมันนะครับ
อืม
ครับ
ก้านขาวๆน่ะบ่
ครับกินก้านมัน
เออเออเออ
แล้วไอ้หญ้านี่เปียเนี่ยก็กินดี
นั่นนี่เปียคืออ้อยนี่เนาะ
ตัด ตัดเป็นคอตัดเป็นคอซ้ำนี่
อันนั้นบ่พอนี่เปีย
แมน
โอ้นี่
สูงๆน่ะ
ครับ อาทิตย์หนึ่ง
นี่เปียครับ
สิให้มันกินเทื่อหนึ่ง
โอ้
อันนี้มันที่ซอยระบบขับถ่าย
ทุ่มมั่ว
อันนี้หญ้าหวานอิสราเอล
นี่แหละเนี่ยนี่เปีย
อ่า
คนกินได้
นี่เปีย
กินได้
อ่าหวานอิสราเอลอันนี้คนกินได้ครับ
ต้องปอกดี
เกี่ยว
จังใดวะ
ไม่จังได
อืมเดี๋ยวเพื่อนเทียนเห็นเบิ่ง
ปล่อยอยากลองกินบ่
โอ้ขายพันธุ์น้ำบ่พอมีหยังเด้อ
ๆบ่หรอกครับส่วนมาก
บ่พันธุ์ได้ขยายปลูกปลูกง่ายบ่พ่อปลูกง่ายบ่
ส่วน ปลูกง่ายครับเสียบเสียบเขาดินในดินเลยแต่ว่า
เป็นเป็นคู่คืออ้อยนี่บ่เป็นจังซี่บ่
นั่น บ่แล้วผมเสียบเสียบเสียบลงเลยเลย
ใส่เลย โอ้มันมันขยายแตกกอเองทั้งข้าง
มันแตกกอเอง
อืม
ผมก็เอาปุ๋ยไอ้ยูเรียหวาน
อืม
อ๋อแต่คือ
มันแตกเอง ปลูกง่ายโพด
อ่าคือเหล้าคือหยังไงเนาะ
แต่คือหยานี่
แม่นแม่น
เออเออเออ
อันนี้ผมก็เอาให้หนูกิน
อืม
มันสิซอยระบบขับถ่ายบ่อยท้องอืด
คนเฮาก็กินได้
น่านเออ
กินได้
โอ้ยกินท้องอืดน้ำ
ลองเพลงหญ้าฟัง ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคอนเสิร์ตสิร้องหาฝนหาสแตกเนี่ยเอาเพลงเงิน
มือแรกเนี่ย
เอาเนื้อเพลงมันแปลงท่าน
กระสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ฝนตกเพลงปล่อยไฟ
เทลงมาฝนเทลงมา
เนี่ย หนักกว่าเก่าอีก
โอ้ยเนี่ยอันอ้อยนี่งาม
นี่อันนี้อ้อยดำ
โยนี่นี่นี่บ่ครับ
งาน
เอ้าที่ว่ากินได้นั่นบ่
กินได้
มันเป็นแต่แกงแซ่บ
คน ยำเบิ่งยำกินได้พ่อว่ากินได้
นะนะหักก็ได้
นั่น
เอออย่างที่เราหมู่บ้านเนาะ
โอ้ นั่นนั่น นั่นคือเจ้าบอกพร้าววะ
แต่แกงแซ่บเนาะ
นั่นกันยังมาเพื่อนมาผัดน่ะ
เป็นแต่แกงเนาะ
ผัดเสียบ
ผัดน้ำมันหอยคือสิแซ่บเนาะ
เป็นอันเข้าไปทอดยังอ่ะ
กะ
ทอด
โอ้ย โอ้จ้ะแล้วแล้วที่ให้เขากินแบบนี้เลยบ่พ่อ
ให้หนูป่ะครับ
แมนแมน
แม่นครับแต่ว่าผมบ่ปอกเด้อจะไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อนท่อน
อ๋อ ให้เขาไปออกเอง
ท่อนละประมาณคานี่
อ๋อ
ครับตัดคานี่
อ๋ออ๋อ
ให้
วิธีขยายพันธุ์เนี่ยยังไงพ่อนี่พ่อไปซื้อมั่งเด้
นี่แหละผมก็ขอเขามาคือกันไปซื้อหนูเขาเขาให้
น่านเห็นบ่
บัดนี้เขาก็ไม่แยกออกเอ้ง
โอ
แม่นเขาก็เสียบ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 
ยอดเลย
ไปแยกออก
คืออ้อยเลยเนาะ
ตอนตอนสิไปขอนี่จีบก่อนบ่
เออจังหน่อย
เราดีต้อง
บ่แม่นขอหยานี่แหม่
เราดีเด้อหนีบ่ทันเด้อ
จีบ จีบ จีบแบบว่าอ่าเอ้ยอันนั้นอัน
ถ่ายรูปให้นะ
น้อยน้อยน้อย
นี้สินะนะครับ
อาจารย์หน่อย
อ๋อ
ไปลูกให้การหน่อย
นี่นะครับพี่น้องหยาหยา
ครับ พ่อครับอาจารย์ครับวันนี้
ครับ
ไว้ไว้ไว้
ว่า
วันนี้หาสมมุติว่ามีคนทางบ้านเบิ่งรายการเฮาเนี่ย
อ่าอ่า
หาจะมีผู้อยาก
อุ้มนั่น
สนจิตสนใจอยากสิ
ศึกษาน้ำพ่อพ่อพ่อรับปรึกษาบอกจังได
โอ้ ไอการการ
เลี้ยงหนูพุก
เออเออ
เลี้ยงหนูนี่เนาะครับ
ครับ
ครับ
เริ่มแรกตั้งแต่สุดท้ายจนจบม้วนเดียวนี่ผมสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ก็เลี้ยงได้ตามนี้เลยครับ
อืม อืม พอมีช่อง YouTube บ่
บ่มีครับ
บ่มี
บ่มี
ครับ
แต่ว่าพี่น้องอยากจะมานี่เอาเอาบอกบอกบ้าน
ถ้าพี่น้องอยากสิมานี่ครับมาอำเภอเสลภูมิครับ
ครับ
ครับ
จังหวัดเลย
ครับ ครับ
คือบ้านโคกกองอยู่หน้าโรงแรม
อืมอืม
เลื่อนแก้วรีสอร์ทบ้านโคกกอง
เรือนแก้ว
ครับ
ตำบลไอ้ขวัญเมือง
อืมอืมอืม
อำเภอเสลภูมิจังหวัดเลย
ครับผมขอเสริมพี่น้องถ้าพี่น้องยานมาบ่ถึงพี่น้องพิมพ์เรือนแก้วรีสอร์ทโลด
ครับ
เออเลื่อนแก้วรีสอร์ท
มองเรียกหนูเพิ่นก้อนฮอดรีสอร์ท
ติดกับรีสอร์ทเลยเออ
สองสามเก้า
แน่น
ติดกันเลยนะ
ครับหรือที่โทรเขาเบอร์โทรศูนย์แปดสี่
อ่าอ่า
หกศูนย์ศูนย์แปดเก้าเก้าแปดครับ
นี่
อาจารย์แดงอาจารย์แดง
อาจารย์แดง
ครับ
จานแดง
อ่า
มีมีพันธุ์มันขายนะบ่พ่อ
มีอยู่ครับ
นานพอพันธุ์มีพันธุ์พร้อมเด้อ
นั่น พี่น้อง เออเพราะ
พอพันแม่พัน
บอกวิธีทำด้วย
เรียกเอาตัวงาม
อืม ตั้งแต่เริ่มต้นจนจนขายเลยแหละ
จนขายเลยครับ
ถ่ายเลย
อืมอีพ่อสิบอกนะครับอ้าว
ถ่ายเลยได้ถ่าย
ครับผม
พี่น้องนี่คลิปนี้ถือว่าน่าสนจิตสนใจโดยเฉพาะท่านที่อยากจะเลี้ยงหนูพุก
ครับ รายได้เสริม
ครับ
รายได้เสริม
ได้ได้เสริม
โอ้เป็นรายได้รายได้หลักได้
รายได้หลักแล้วนะครับโดยเฉพาะปอยฝ้ายยายสอนนี่บ่มีงานลงเพียงกันเฮ็ดได้ได้เพื่อน
เออ ครับ ได้ได้
ไอ้ปอยก็จะเอา
อืม
ราคาดีหน้าเทศกาลต่างๆตรุษจีนปีใหม่สงกรานต์
ติดต่อหนูไปเลี้ยงมันบ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้สงกรานต์นี่เขาสั่งจองผมเบิดละ
นั่น
พวกลูกหนูน่ะ
เออเอ้ยพอเราคนลุก
เนาะ
มีเท่าไรเขาเบิด
บ่บ่ ได้ไปเที่ยวแต่สิหาได้เนาะถ้าว่าไปนะตะกี้
มันเมนูพิเศษก็หมูนะ
ส่วนมากเขา
แม่นครับ
พวกสั่งผมนี่คืออบโอ่ง
อืมอืมอืม
โอ้หมูอบ
หนูหนูอบโอ่ง
หนู เฮ้ยไม่เคยกิน
อ้าว
ครับ
เด้อแบบ
เคยเห็นแต่ไก่อบโอ่ง
ครับ
เออก็เออ
เนี่ย โอ้คือสิเนาะ
หนูอบโอ่งนี่กิโลละอบสุกแล้วเรียบร้อยแซ่บอร่อย
พ่อ พ่ออบเอง
บอผมส่งให้เขาเจ้าผม
โอ้
โอ้ทรง
ขายส่งให้เขาเจ้า
ทรงที่เขาไปเห็ดอืม
เขาไปเฮ็ดอยู่อุดรทากันโทครับ
ครับ โอ้ท่ากันโท
ที่เขาขายมาประจำครับอยู่ยโส
อ่า
ครับผม
ยโสเขาก็มามาซื้อน้ำผม
อืมอืมอืม
ครับ
เพราะว่ามันย่างมือนึงนี่ย่างมือละหลายโต
ครับ
อืมครับ
ขายบ่ท่านบ่มีหนูหนูใหญ่บ่ท่าน
อืม พอเอาเกี่ยวออกเนี่ยผมเจียว
ครับ
เป็นห่วงโอ้มือกองเป็นห่วง
อ้าวนี่พี่น้องคลิปนี้
เอาละอ่า
เมื่อกองเป็นว่างแม่ขายยางกลับหุ่นดิ
ฝาก ครับ ฝากติดตามเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ ผมอยากมือนี้มัน ถ้าเฮาสิไปคอนเสิร์ตขึ้นจักทุ่มบุนี่
ฮะสี่ทุ่มพุ่นละ
แต่ โอ้สี่ทุ่ม
ครับถึงมาฮอด
บันหนูพุกถ้าเฮามีเฮ็ดจังไดกินมีบ่
ฮะ
มีผู้เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
อยากกินหนูพวก
โอ้ย
นั่นเห็นบ่ปัญหามัน
เขาบ่กินเขาบ่กิน
เขาบ่กินเพิ่นขายเพิ่นเนาะ
อืม แม่น
โอ้เอาสิเอาสิพี่น้อง กะคลิปนี้อ้าวขอเบอร์โทรอีพ่ออีกเทื่อนึง
เออย่ำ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 
เอาเบอร์โทรครับเบอร์โทรไอ้ศูนย์สี่สามห้าห้าหนึ่งห้าเก้าเก้า
ครับ
แล้วก็เบอร์มือถือศูนย์แปดสี่หกศูนย์ศูนย์แปดเก้าเก้าแปดครับติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ่า ครับ นี่จำง่ายๆเลยครับเอ่ออาจารย์แดงนะครับหรือว่าเรือนแก้วรีสอร์ท
ครับ ครับ ครับ
อืม
นะครับ
อยู่อยู่ถนนเส้นเม่นอ่าร้อยเอ็ดอุบล
ครับผม
ครับผม
ครับอยู่อำเภอเสซึ่งเป็นทางผ่าน
อ่า
ครับผม
ใกล้ๆตลาดร่องหอยนี่แหละ
ติดกับตลาด
แม่นครับ
เออตี
ร่องหอย
แม่น
ตลาดร่องหอยเลยครับ
เลยล่ะครับติดตลาดร่องหอยอาหารอีสานนะครับ
เอาละครับขอบคุณอาจารย์หลายๆ
อ่า
ครับครับผมครับผม
เด้อขอบคุณที่พอหลายๆคร
ครับขอบคุณคัรับขอบคุณคร
บสวัสดีครับพี่น้องครัับ
บ
ค่ะหยาล้ำละสิบบาทได้ป่วย
<laughs> โอ้ยแม่ค่ะครับ
อืม สิบบาทแล้วไปไหน สิบบาทแล้ว